ต้องเรียนว่าหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเราเป็นโดยพื้นฐานเรานะครับเราเป็นบริษัทหลักทรัพย์ให้บริการทางด้านการลงทุนใช่ไหมครับตอนนี้สิ่งที่เราทำคือว่าเราพัฒนาไปสู่การเป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างที่มากขึ้นกว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ว่าแรกเริ่มเลยเมื่อก่อนเราจะเป็นผู้ออก ดี ดับเบิลยู Derivative Warrant นะครับจนกระทั่งเรามาเป็นผู้ออก ดี อาร์ รายแรกในประเทศ แล้วก็ตอนนี้หลายตัวมากเลยนะครับจนกระทั่งออกตราสารที่เรียกว่าซื้อในตลาด โอ ที ซี และกันไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้ตลาดรองนะครับ การออกตราสารประเภทหุ้นกู้อนุพันธ์พวกนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Product Line มันทำเยอะมากขึ้น Block Trade ตัว Single Stock Future เราก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ของเราคือว่าพัฒนา Product พวกนี้ให้มากขึ้นให้ตอบสนองต่อความต้องการของนักลงทุน แล้วก็การพัฒนาของตลาดทุนบ้านเราด้วยนะครับ นั่นคือในเชิงของ Product ในเชิงของ Service เนี่ยหรือการบริการเนี่ยเราเราได้พัฒนาคือว่าจากพนักงานเราผู้แนะนำการลงทุน หรือเรียกว่า Investment Consultant เนี่ยจากที่เคยอาจจะแนะนำเฉพาะหุ้น ตอนนี้เขาจะถูกพัฒนาทักษะให้ความรู้ให้เพื่อที่ให้เขาสามารถดูแลนักลงทุนได้มากขึ้น ดูแลผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากขึ้น เรียกว่าความมั่งคั่งที่ครบวงจรนะครับเพราะฉะนั้นโดย Product ที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาจะสามารถให้คำแนะนำลูกค้าได้หมดเลยนะครับตามเรียกว่าตามความเหมาะสมในการว่าลูกค้าอยากจะลงอะไร เหนือไปกว่านั้นสิ่งที่เราทำนะครับก็คือว่าความที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยที่ผ่านมาเราจะเรียกว่าดำเนินการซื้อขายตามความต้องการของลูกค้า ที่ผ่านมาหลักทรัพย์บัวหลวงเราเนี่ยเราเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการโดยที่ว่าเราไปมีใบอนุญาตการเป็นผู้จัดการกองทุน เพราะฉะนั้นเรากำลังทำเรื่องที่ว่าสำหรับนักลงทุนที่อาจจะเข้าใจการลงทุนและแต่อาจจะไม่มีเวลาและอาจจะต้องการให้ใครสักคนที่จะคอยดูแล แล้วก็เรียกว่าให้ช่วย execute บางเรื่องให้ได้เลย เช่นปรับสมดุลพอร์ตอะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วก็พัฒนาโดยที่ว่าเราเอา license ผู้จัดการกองทุนนี้มาสร้างเป็น Product แล้วก็ไปเรียกว่า overlay ทับบนสินทรัพย์เหล่านั้น เช่นนะครับ คุณอยากจะลงทุนในกองทุนตลาดเงินแล้วกัน คุณอาจจะตัดสินใจคัดเลือกเจ๋งๆมาสักอันหนึ่งแล้วคุณก็อาจจะทิ้งเงินอยู่นั้นนั่นคือปกติที่ทุกคนทำแล้วก็จะมาคอยถามเราเรื่อยๆว่าอ่ะมีอันไหนดีกว่า อันนี้เป็นยังไงจะต้องสลับยังไง แต่สิ่งที่เราทำไปก็คือว่าเราเอา license ผู้จัดการกองทุนโดยบุคลากรของเราที่มีความสามารถเนี่ยกลับมาบอกเลยว่าเราจะดูแลอันนี้เอง แล้วเราจะ rebalance อันนี้เอง ถ้าอันไหนดีไม่ดีเราจะพยายามสลับให้กับลูกค้าเพื่อที่สร้างผลตอบแทนให้มันเหมาะและดีให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะออกมาเป็น paper ให้ลูกค้ารับทราบ และลูกค้าสามารถกลายเป็นว่าใช้บริการเหล่านี้และเราจะ rebalance ให้อัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นมันมันมันจะเป็นเลเวลที่จากตัดสินใจเองมาสู่การมอบการตัดสินใจให้เราบริการให้ แต่ว่าไม่ได้ไปถึงขนาดพอร์ตประเภทที่ว่ากองทุนส่วนบุคคล ซึ่งไปพวกนั้นนี่คุณต้องมีเงิน สามสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน เราพยายามทำเรื่องของการบริการให้มันเข้าถึงคนได้ง่ายมากขึ้น ถึงคนหมู่ง่ายได้มากขึ้นเนี่ยคือสิ่งที่เทรนด์เราพยายามทำไป เทรนด์ของรายย่อยเรามักจะเน้นเรื่องของอย่างที่คุณว่าเป๊ะเลยว่าต้องการอะไรที่มันเร็วๆแล้วก็แต่แต่ความมั่นคงกับความเร็วมันไม่ค่อยมาด้วยกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือว่าก็ต้องให้ความรู้ให้กับนักลงทุนบุคคลทั่วไปแล้วกันผมอย่ามาเรียกว่ารายย่อยเลยดีกว่าผมว่าทุกๆคนนั่นแหละสิ่งที่เราเราอยากเห็นนักลงทุนก็คือลงทุนและประสบความสำเร็จแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันมันไม่ได้มาเร็วอย่างที่คุณว่ามามาเร็วมันก็อาจจะมาแลกกับการที่มันจะขาดทุนเร็วซะด้วยซ้ำหรือว่าคุณคุณได้แต่เทรดอะแต่คุณไม่เข้าใจมันแต่ว่าเรากำลังพูดถึงการลงทุนที่เป็นเงินออมของชีวิตของคนเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องการให้ความรู้ความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญ Product ในตลาดการเงินมีเยอะมากนะครับตอนนี้เรามีกระทั่งไปเทรดหุ้นเมืองนอกซึ่งเดี๋ยวนี้ด้วยพัฒนาการที่ service ที่เราเพิ่งทำปลายปีที่แล้วแอปพลิเคชันใหม่ของเราเนี่ยมันทำให้ นักลงทุนเข้าไปลงทุนในตลาดพวกนั้นได้ง่ายมากขึ้นใช้เงินลงทุนน้อยลงซื้อหุ้นอเมริกาแบบเป็นเขาเรียกว่า fractional share ซื้อเป็นเศษหุ้นเรียกว่าอย่างนั้นก็ยังทำได้เลยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการ inspire คนให้รู้จักว่าลงทุนยังไงและช่องทางในการลงทุนมีอะไรได้บ้างและเขาเริ่มรู้จักเริ่มศึกษาควบคู่ไปกับเราที่จะดูแลเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีช่องทางเองบางช่วงตลาดหุ้นเมืองนอกไม่ดีอาจจะมาในตลาดเมืองไทยตลาดเมืองไทยชักไม่ดีก็มีเงินช่องทางในการไปที่หลากหลายและเพราะฉะนั้นการที่ House เราเป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจรเนี่ยมันมีทางเลือกให้กับลูกค้าในการเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหนแล้วก็จะใช้บริการแบบไหนด้วยสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาไม่สันทัดมากอาจจะ ไปใช้บริการของเราที่เป็น mini private fund เรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันง่ายๆใช้เงินบางทีไม่กี่บาทซะด้วยซ้ำก็สามารถลงทุนได้แล้วง่ายๆเพราะฉะนั้นมีทางออกกับลงทุนเสมอ จริงๆมันมันจะเป็นส่วนเสริมให้กับ Product เดิมที่เรามีอยู่เพราะว่าเราสร้าง value added service ไปบนผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเราไม่ใช่เพียงแค่เชียร์ลูกค้ามานั่งเชียร์ลูกค้าซื้อขายหุ้นอย่างเดียวมันมันไม่ใช่เทรนด์อย่างนั้นอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันต้องเป็น value added service จริงๆในการที่ทำให้เขาลงทุนได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นครับว่าด้วยการที่เป็นบริการที่ value added อย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้การเติบโตของรายได้รายได้เรายังไปได้อย่างต่อเนื่อง อยากย้ำสามเรื่องแล้วกันนะข้อแรกคือ ลูกค้ามั่นใจได้ในการใช้บริการนะครับเราเป็นบริษัทหลักทรัพย์ในเครือของธนาคารกรุงเทพเรามีฐานเงินทุนที่แข็งแกร่งเราต้องการทำธุรกิจแบบยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแรกเลยมั่นใจได้ในการใช้บริการ ข้อที่สองนะครับเรื่องของการให้ความรู้การลงทุนเราเราตั้งใจที่ให้ท่านลงทุนอย่างมีความรู้ในการลงทุนไม่ใช่มาเพื่อ trading อย่างเดียวมันเหมือนการพนันอ่ะผมไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้เขาลงทุนอย่างมีความรู้และเกิดทักษะและเขาพัฒนาได้ในอนาคตนะครับควบคู่กับเราก็ได้นะครับประเด็นที่สามเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เราก็จะมีผลิตภัณฑ์บริการใหม่ๆที่พัฒนาเข้าไปเรื่อยๆเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของการบริการให้กับลูกค้าเขาจะได้ลงทุนได้อย่างทั้งมั่นคงมีความรู้สะดวกสบายแล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการ ผมว่ามันจะสลับผันผวนกันไปเลยนะครับในแต่ละช่วงเพราะว่าบางช่วงตลาดที่อื่นดี ตลาดบ้านเราไม่ดี บางช่วงตลาดเราดีที่อื่นไม่ดีเนี่ยแหละคือเสน่ห์ของตลาดทุนคือคุณสามารถเลือกที่จะกระจายความเสี่ยงไปได้นะครับในหลายตลาดคุณไม่ต้องอยู่กับตลาดไทยเป็นที่เดียวเพราะฉะนั้นมันมีทางเลือกแต่แน่นอนนะตลาดไทยคือสิ่งที่เรามีความรู้มากที่สุดเราคุ้นเคยกับมันมากที่สุดเงินส่วนใหญ่เราจะอยู่ที่นี่อยู่แล้วล่ะแต่การที่เราสามารถเขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์การลงทุนให้กว้างมากขึ้นผมว่ามันสร้างโอกาสให้กับพวกเรามากขึ้นก็อยากจะให้ทุกคนเรียกว่าใช้โอกาสแล้วก็หาความรู้ร่วมกันกับหลักทรัพย์บัวหลวงเราครับแล้วก็ explore แล้วกันว่าจะใช้ช่องทางทางไหนจะเลือกตลาดทางไหนแล้วก็คุณอาจจะวิเคราะห์ด้วยตัวเองคุณเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้วยก็หาข้อมูลซึ่งกันและกันแล้วก็มาดูว่าบริการหรือการลงทุน product ไหนที่เหมาะกับคุณก็ใช้ให้มันเหมาะสมในแต่ละช่วงไป